เมื่อคืนนอนกันกี่โมง ผมนอนไม่ดึกนะตีสามอะ
อืม
<laughs> แต่มีบางแต่มีบางคนนะที่แบบว่านัดสิบโมง
ทำไมอ่ะ
มีบางคนที่พี่แบบว่าไปนัดสิบโมงในไลฟ์สดอะที่พี่ไม่รู้จำได้เปล่า
เออ
แต่พี่โทรไปตอนสิบเอ็ดโมงอะ
ไม่เจอเหรอเห็นไหม
นี่ เฮ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วทำไงดี ยังเสียงงุ้งงี้งุ้งงี้อยู่เลยอะ
<laughs>
มีคนหนึ่งอะแบบสิบเอ็ดโมงอะ
อ๋อ ว่าอยู่ทำไมไม่ได้ทักมาว่าเธออยู่ไหน
พี่พี่นัดสิบโมงอะแต่แบบว่าหนูขอโทษ
<laughs>
ให้เตยไปได้ไหม หนักปะ
เขาทรงงานหนักไง
ตีสามไม่ดึกครับวันนี้หล่อแสงสวยครับบ้านมินกี้แสงสวย ถามหน่อยครับใครปั่นน้องเมื่อคืนผมมีหลายคนเลยครับ <coughs> ฮาน่าสุดจริง ใช่สนุกครับ แม่สวัสดีครับแม่แม่น้องอิงฟ้าสวัสดีครับ อัปเดตสถานะอินกับตายอ่า พรุ่งนี้มีถ่ายงานปะมีมีมีถ่ายพรุ่งนี้ก็มีถ่าย ติดไลท์ให้ได้ ใช่ติดไลท์แล้วแบบว่า เขาเรียกอะไรอะ ไลท์ได้แหละแต่ให้รู้หน้าที่ใช่ปะล่ะ รู้หน้าที่ที่รับผิดชอบอะใช่ปะล่ะ
อืม
นี่เดี๋ยวปั้นเตยแทนละไม่ปั้นแล้วไดปั้นเตยแทนละ เสร็จประมาณกี่โมง ไม่พรุ่งนี้เตยเตยก็ไปแต่งหน้าปะไป
ใช่
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันอีกทีอ่ะไม่แน่ใจว่ายังไง
พี่ว่าคอนเทนต์ไปในแนวไหนดี
พี่ว่าคอนเทนต์ตอนไปแต่งหน้าไม่ต้องแล้วแต่แบบว่าแค่ขอบคุณร้าน
อืม อ่า
จะร้านช่วยปะ
ใช่
เออ
คนร้านแล้วสนามบอลน่ะมันก็จะไม่เหมือนเดิมหรอใส่ชุดไทยเลย
ไม่ก็ไม่เหมือนเดิมก็เราก็ไปถามว่าคิดว่าใครจะเป็นแชมป์
<laughs> เออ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 ได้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 
อืมใช่ ได้เจอกันพี่ได้ นะ อัปเดตหน่อยคุณนิ่นได้ไปยังครับเดี๋ยวยังไม่เจอพี่นิกกี้นะครับเดี๋ยวเจอแล้วเดี๋ยวบอกพี่นิกกี้ครับ พี่รอนะวันนี้ สระผมแล้วผมมันเข้าทรงอ่ะ มีตารางงานให้พี่นิกกี้ให้ดูไหมตารางงานเหรอไม่มีเลยครับ ก็ถ่ายบรรยากาศแต่งหน้าเออแต่งแต่งหน้าไม่ต้องพูดเยอะแบบว่าอ่ะเดี๋ยว
แต่งหน้าไม่น่าต้องพูดแค่แบบ
ก็เป็น feel แบบ
โชว์ตอนชุดก็
ก็ไม่ก็เป็น feel แบบว่า เห็นกระแสดีก็เลยแบบว่าเราอยากจะทำแบบทุกสนามอะไรเงี้ย
อ๋อ เออเออเกริน
อ่าแล้วก็เก็บบรรยากาศตอนแต่งอะไรเท่านั้นอืม
ได้ เกรินไว้ก่อน
ใช่ เด็กฝึกงานใครเป็นคนคัดตัวเข้ามาสดๆทำงานพี่ไอซ์กับพี่วลิศครับ แต่พี่ๆในออฟฟิศก็ช่วยดูแหละแต่ว่าเดี๋ยวต้องต้องดูดูใหม่เพราะว่า ต้องดูคนที่แบบว่าตื่นไม่สาย แล้วก็แบบว่ารับผิดชอบในหน้าที่ต้องดูแบบว่าคนที่รับผิดชอบในหน้าที่ ท่าเรือครับสนามหน้าท่าเรือมัน เรือแมตช์สุดท้าย
เออเขาคนบอกมาให้ไปท่า
ใช่ปะพี่วลิศเราต้องหาคนเด็กฝึกงานที่แบบรับผิดชอบต่อหน้าที่ ใช่ปะ
ทำไมอ่ะ
ก็มีแบบบางคนที่แบบไม่รับผิดชอบในหน้าที่ไง
ไม่พูดเยอะ อะไรอ่ะ พรุ่งนี้หนูไปออกกองคืออะไรอ่ะไม่แล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
เออ
ไม่ต้องแล้ว
ไดน่าเข้ามาดูอยู่ไหม
อะไรอ่ะ ไม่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 ใช่ไม่ใช่
ไม่เออจะโยนโยนกันแบบนี้ไม่ได้เพราะว่า
โยนแบบนี้ไม่ได้ไม่ใช่
เตยเตยเขาไม่ได้เตรียมตัว
อะไรอ่ะไดน่าบอกว่าอะไร นี่นี่
เวลาไลฟ์ TikTok ชวนสาวสาวฝึกงานมาเลยอ่าไม่ชวนแล้วไม่ชวนแล้ว
ไม่ชวนแล้วไม่ชวนแล้ว ถึงแม้เขาจะยอดเยอะกว่าพวกเราก็ไม่ชวนแล้ว
ไม่ชวนแล้ว
ไดน่าบอกว่าฉันโดนด่าไหม
ก็
เขาเขาคิดเอาอะเขาคิดเอา
นั่นแหละ จะเอา
แบบนี้ไม่น่าเซ็นผ่าน ไม่ดูแลเซ็นทรัลแล้วเหรอ ไม่ดูแลเซ็นทรัลแล้วเหรอ
รวยจนไม่อยากดูแลแล้วครับ
ไม่มีอาการ
อย่าแกล้งไม่แกล้ง
ไม่ไม่ไม่อันนี้คือความจริง
ความจริงความจริงไม่แกล้งเลยไม่แกล้ง
ความจริง
ถ้าพี่เปิดบริษัทมีพนักงาน
อ่า
ทำงานไม่ดีพี่ต้องทำยังไงครับ
อ่า รู้สึกผิดแล้วจะว่าอะไรว่าเลยเอ้ยอันนี้ทำให้พวกผมดูแย่ป่ะครับ
โอ้
โอ้ยอันนี้ทำให้พวกผมดูแย่ป่ะครับ จะว่าอะไรว่าเลยโอ้ย
เฮ้ยประชดแล้ว
โอ้ย อันนี้ติดประชดแล้ว
อันนี้ประชดแล้ว
แต่นัดสิบโมงนะมีคนเป็นพยานอยู่สองร้อยกว่าคนอะเมื่อคืนอะ
เตยวันนี้รู้ป่าวว่าเตยต้องออกกองอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ใช่ไหมแต่เตยก็มาตามเวลาทำงานใช่ปะ
หนูรีบหอบเลย
อ่ะเตยก็มาเวลาทำงาน
รวย รวยคุด <laughs> ป่าครับเจาะยอ คอนเทนต์แกล้งเด็กเหมือนบ้างไม่ทำครับไม่ทำ
ไม่ทำครับไม่ทำมันไม่ดีครับแกล้งเป็นการแกล้งมันไม่ดีครับ
ซื้อของกินมา ไม่ต้องครับไม่ต้องครับไม่ต้อง
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ ไม่ได้อยากกินครับ
ตอนนี้ไม่ไม่ผมบอกก่อนผมขึ้นไลฟ์อีกมั้งเอ้ยอ๋อตอนผมลงไลฟ์แล้วผมบอก เมื่อคืนผมซักผ้าตอนตีหนึ่งครึ่ง เสร็จก็ตีสองนอนก็ตีสามครึ่งมั้งเมื่อคืน เมื่อไหร่นิกจะมีการ์ดพี่นิกกี้มาแล้วปะ
ยัง
ไม่ใช่ มีการ์ด เวลาเที่ยงคืนอารมณ์ร้อนเกินมันขึ้นอยู่กับจังหวะครับ จังหวะที่แบบใครกวน
อันนี้คืออะไร เดี๋ยวได่งอนจริงงอนไปเลย งอนไปเลยเขางอนจริงงอนไปเลย
มินตานี่คือคนที่เป็นนักร้องปะ
ใช่ใช่ เขาบอกว่าเดี๋ยวได่งอนจริงนะงอนไปเลยเพราะผมไม่ผิดอยู่แล้ว
เอ้า <laughs> เป็นไรอ่ะ
เพราะผมผิดอะไรอ่ะ <laughs> เอาเตอพี่ผิดอะไรวะ พี่นัดน้องมาสิบโมง สิบเอ็ดโมงยังไม่ถึงออฟฟิศเลย
มันคือ มันคือการทำงาน
โชคดีที่เจอพวกผม
เขาไม่ใช่นักร้องอ่ะเขาบอกว่ามินตาไม่ใช่นักร้อง
นักร้องดิใช่ปะมินตา
คนละมินตาแล้ว พี่นิกกี้ได้เล่าเรื่อง ก็วันที่โดนพี่นิกกี้โดนรูดบัตรอ่ะผมอยู่นะ แต่เขาออกมาข้างนอก
พี่นิกกี้โดนรูดบัตรคืออะไรวะ
โดนโดนโดนคนจิ้มก้น
จริงเหรอผู้หญิงเหรอ
<laughs> ผู้ชายมั้งไม่รู้อะต้องถามเขาอะ แต่ผมอยู่นะ แต่ผมอยู่ในร้านแต่เขาว่าเดินออกมาข้างนอก ใช่ทำงานคือทำงานใช่ครับเล่นคือเล่นทำงานคือทำงานครับ
ใช่ครับเล่นคือเล่นทำงานคือทำงาน วันไหนไม่มีงานก็ปล่อยถูกปะล่ะ
ใช่ แกแกบอกว่าแกคิดถึงพี่โต้งใช่ใช่เมื่อวานเมื่อวานเขามีพูดถึงพี่โต้งนะ
เดด้าบอกว่าด่าฉันได้เลยฉันผิดเอง
ไม่ด่าไม่ด่า
มืออาชีพ
ไม่ด่าไร้สาระ
ต้องแยกแยะเรื่องเล่นเรื่องงานใช่
เราจะไม่ด่ากันออกสื่อครับ เราจะไม่ด่า
ไม่ด่าครับ ไม่ด่าเลยไม่มีใครด่าเลย
ใช่
ขายเฟอร์ครับซื้อไหมครับ นี่
เท่าไหร่นะยี่สิบป่ะ
ยี่สิบสองยี่สิบสองยี่สิบสาม
คนดูเท่าไหร่อ่ะ
สามร้อย
โอ้
นี่สามร้อยคนดูซื้อเฟอร์แบบว่าคนละชิ้นส่วน
ทุกคนโอนเข้าบัญชีคนละร้อยอ่ะ
เออ แฟนเดียน่า จะเต็ม TikTok ไปดูกันเยอะๆนะครับ ดีมากไม่ดาวเออเกียร์หลังบ้านเรา ฝนตกไหม
จริงๆพวกผมไม่ค่อยด่า
ไม่ด่าครับให้รู้ตัวเอง
ให้รู้ตัวเอง
ฝนตกไหม
จริงๆอ่ะ
ฝนหยุดแล้ว
จริงๆการที่พอผมรู้สึกว่าคน คนยุคเนี่ยน้องๆรุ่นน้องๆน่ะรุ่นน้องๆอ่ะ ถ้ามันการที่เราด่าหรือตักเตือนไปอ่ะ มันจะมีความต่อต้าน
ใช่
เราต้องทำให้เขารู้ด้วยตัวเองครับ คนยุคเนี่ย แล้วเขาก็จะมีความชุดความคิดของเขาเองว่าอะไรควรไม่ควรครับ การด่าการดุมันก็ไม่ได้ดีเสมอไปสำหรับผมนะ ยิ่งการที่เราทำงานครีเอทีฟหรือว่าทำงานที่ต้องใช้สมองเยอะๆการดุหรือการด่ามันไม่ได้ส่งผลดีต่อสมอง ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกต่อต้านด้วยซ้ำเวลาแบบ
เข้าบ้านไม่ได้ครับ
ใช่ครับเข้าบ้านไม่ได้
เข้าบ้านไม่ได้ครับ ประกาศขายเฟอร์ครับ เจ้าของรถมาแล้ว
ใช่
ยิ่งด่ายิ่งทำให้บาดหมาง ใช่ใช่ นายน้อยคนแรกเลยครับบนอะไรของมึงวะ
ไอ้ไหนมันมาทำงานช้าพี่นิกกี้ผมนัดมันสิบโมงอ่ะมันยังไม่มาเลย ผมนั่งรอออฟฟิศยันสิบเอ็ดโมงครึ่งอ่ะไอ้ไหนอ่ะพี่นิกกี้
วันนี้ถ่ายอะไรถ่ายพี่เบียร์ครับถ่ายสลับร่าง
ใช่พี่เบียร์ครับ
<laughs> เอฟ ซี หัวเราะ สรุปพี่ทอยพี่ทอยจำได้ไหมเมื่อวานผมบอกว่าไงพี่ทอย
พี่ทอยอย่าไปอวยมันมากดิ
พี่ทอยสวัสดีครับพี่ทอย
พี่ทอยชอบไปอวยมันอ่ะ
พี่ทอยจำได้ไหมเมื่อวานผมบอกว่าอะไรอ่า
สิบโมงเจอกันที่ออฟฟิศ
อ่าสิบโมงเจอกันที่ออฟฟิศผมโทรไปสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงตรงเลย
เฮ้ยดี
พี่กี้
พี่นิกกี้สวัสดี
เฮ้ย
สวัสดีครับ
ครับ
มีมีมีช่างมาที่บ้านเนี่ยไอ้มิวก็อยู่ไหม
ใช่
น่าจะอยู่ข้างบนมั้งครับ
มิว ไอ้มิวเปิดให้ปะ
น่าจะอยู่ข้างบน
น่าจะอยู่ข้างบนครับพี่ทอยจำได้ไหมว่าพวกผมนัดไดสิบโมง
แล้วใดอยู่ไหนอะ
ยังไม่ถึงออฟฟิศเลยสิบเอ็ดโมงครึ่ง จนผมนั่งรอจนสิบเอ็ดโมงครึ่งอ่ะพี่
ไปเที่ยวกับเที่ยวกับผู้ชายบ้างเมื่อคืนอะ
ไม่รู้
ไม่รู้ครับพี่
หนุ่มจีบเยอะไอ้ไหนอะ
ใช่
ดู
ตายแล้ว
เกรงใจคนคุยไหมเหรอ
ใช่เกรงใจคนคุยครับ
ใช่ป่ะจะเล่นจิ้นจิ้นจิ้นกับมึงไม่เอาแล้ว
ไม่แล้วเล่น
ไม่เอาแล้วครับ
หนุ่มจีบเยอะเกรงใจคนคุยแล้ว
ไม่ได้เล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้
ปั้นเตยดีกว่า
ใช่ใช่ก็ผมบอกแล้ววันนี้ปั้นเตยแล้ว ฝนตกรถติดครับ โอ้โหอยู่ใกล้ขนาดนั้น
บางนา จาก
มาแล้วมันเข้ามาดูแล้วมันครับ
ไม่ดูไม่พูดไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว
ไม่พูดไม่พูดไม่พูดไป
ไม่พูดไม่พูดไม่พูด
ปามาถ่ายนี่ก่อน แป๊บนึงครับ เอฟ ซี เดี๋ยวผมขอขึ้นห้องแต่ผมขึ้นลิฟต์ก่อน
ฮะ
ขึ้นลิฟต์ก่อนแป๊บนึง ขึ้นลิฟต์ จะอวด
มีแต่คนชอบนะพี่ฮาน่า
มีลิฟต์น่ารักมากฮาน่า
นี่คือการขึ้นบ้านต้องขึ้นด้วยลิฟต์
ไม่ครับขึ้นนี่บ้านแล้วแต่ขึ้นห้องนอนครับ
อ๋อ อ๋อขึ้นห้องนอน
มึงไม่ต้องตามมา อุ้ย
ขึ้นจริงขึ้นจริงดิ
นี่ ขึ้นแล้วนี่ขึ้นไปแล้ว
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง
ไม่ต้องวิ่งนี่คือต้องวิ่งไปปะ แต่แล้วแต่ตะคริวกินอยู่เนี่ย
ไปโผล่อ่ะพี่ไปโผล่อยู่นู่น
โอ้
โอ้โหเลยเดี๋ยวผมสามเร็ว
ชั้นสามด้วย เอา
เอ้า ขยันตามไปแล้วเนี่ย fc ก็ spoil อีกอย่างเท่หน่วยลาดตระเวนภาคพื้นดินอ๋อพี่คนที่เขาทำคลิปบ่อย เทพน้องไม้ไม่คุยกับตรงแล้วใครวะเทพน้องไม้คือใคร
เทพน้องไม้ พี่เบียร์
ก็ไปเบียดเป็นเทพน้องไม้เนี่ยเหรอ
ใช่ไม่คุยกับน้องเลยไม่กล้าเข้าห้องว่ะ
อ๋อ รูปผมสวยไหม FC สวยไหมครับรูปผม
เฮ้ยสวยนะเนี่ย
เหรอ
ใช่
แล้วข้างล่างก็มี แต่หมอดูชัญญาบอกว่าไม่ควรมีรูปเศร้า จริงป่าวะ
ก็ใช่มันเหมือนไม่เป็นพลังบวกป่ะ
เอาเหรอ แต่อันนี้รูปไม่เศร้า สวยครับ มึงหอบปะเนี่ยมึงหอบนะมึงหอบนะ
นี่หอบ
วิ่งวิ่งเยอะหอบนะเนี่ยหอบนะเนี่ย
นี่หอบนี่หอบ
หอบนะหอบนะ เอออยากไปลองไปร้านโคทักษิณน้ำมันปะสนุกปะ
มันพี่มัน
เหรอ
ใช่
แล้วไอ้มิวอยู่ไหนวะ
ได้ โอ้ย โอ้ยเหนื่อย โอ้ย ยาก นี่ก็รูปเขา ใช่ปะ นี่ นี่รูปเขา โอ้ยเหนื่อยมาก สวัสดีครับ พานิกกี้ไปกวดทักษิณเออเขาจะไปหลายรอบแต่ มีงูเห่าไหม น้องไดน่าตื่นหรือยังไม่รู้ครับตอนผมออกมาจาก ออฟฟิศยังไม่เห็นนะครับ โอ้ย ไม่น่าวิ่งขึ้นไปเลย แล้วพี่เคลื่อนไปไหน เนยมาเปล่าเนยจบฝึกงานไปแล้วนะ สวัสดีครับ ผมเดินแต่ไม่ออกเธอ ยังไงรู้พี่เล่นนี่แสดงโปรโมทร้านนะ ไปไปร้านฮาน่ามาแล้วนะครับก็คลิปล่าสุดเลย ฝนตกรถติดอยู่ ให้กี่จะ พาเปียโน <laughs> พาเปียโนไปครัวทักษิณ <laughs> ให้ให้เปียโนไปทำแบบเนี้ย อะรักแล้วน้องเฮ้อน้องน้องน่ารัก ไม่ง่วงหรือพี่บ่าวไม่ง่วงครับ นอนเต็มอิ่มเลยผม มีคลิปรุ่นใหญ่ไหม ยังไม่มีนะครับแต่ตอนนี้กำลังแบบว่า หาได้แขกแล้วแต่ว่ายังหาวันไทยอยู่ครับ
แสดงความคิดเห็นหน่อยผมรู้หลังบ้านมาผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
สุดยอดทางพาว เสียลูกน้องหมดเออใช่
เป็นกรรมการวันนั้นมันมีการทะเลาะวิวาทของแรปเปอร์แหละใน ในสังเวียนหมายถึงในเว
ให้บินกี้ไปไปเต้นเพลงนี้ไอของบาวีไอที่แบบว่าทุกทุกทุกหยาดเหงื่อเพื่อเธออะไรนะใช่ปะ ก็อาจจะมีบางวันที่พี่ดูวุ่นวาย ฮะจะอะไรวะร้องไงวะ ของบาวีอ่ะร้องไงแล้วพี่ เสียลูกคุณโนเลยเปียโนบอกเสียได้ลูก <laughs> เราถ่ายรายการเลยรายการสลับร่างครับ ไปสำรวจตลาดอ๋อ ลูกพี่หายใจออกยังหายใจออกแล้ว ไม่มีอะไรนี่ อย่าลืม ภารกิจกันทุกคนภารกิจคืออะไรอ่ะ แกไม่ไปอินเดียแล้วเหรอ อินเดีย ช่วงนี้อะไรดูบูไม่ค่อยได้ด้วยดิ อ๋อยอดฟอครบแสนใช่ไหมใช่ FC อย่าลืมนะ จีนวยหายไปไหนจีนวยไม่หายไปไหนนะครับจีนวยก็ทำงานของจีนวยนะครับ <laughs> สลับร่างสนองนิดพี่เบียร์ มันคือคอนเทนต์นะครับมันคือคอนเทนต์
ผู้หญิงขับพอร์ช จี ที สาม อาร์ เอส แต่ไม่ใช่แกมมี่นะ
รอคอย
อันนี้เบาะหรือคาร์ซีทคาร์ซีท
สลับร่าง
ภายในร้อง
สวัสดีครับสี่ร้อยห้าสิบ
แต่ถ้าเขาไม่กลับมาก็ร้องเพลงนะ
เหนื่อยมาก
ถึงจะไม่ได้นั่งในใจ
พี่มิวสวัสดีครับ ทีมงานเคยติดต่อคุณแพท ชานิ ชยานิดไหมแพทชยานิด คือใคร ราชาปีศาจเจอปีศาจ พลอยมานี่ก่อนไหมหินไม่รู้เลยครับไม่รู้เลยครับ ฝากบอกเปียโนอย่าไปสนใจคอมเมนต์ ไม่สนใจ เชิญอดีต บี เอ็น เค เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็ยอดไม่เยอะแล้วปะใช่ปะ เหมือนเคยถ่ายไปแล้วครับ เดี๋ยวนี้แบบผู้หญิงก็ยอดไม่ค่อยเยอะแล้ว พี่นิกกี้รับสมัครบริการที่ไหน ไม่รู้เลยครับต้องถามเขาอะ จ้างพี่โต้งมาเป็นบริการ โต้งไม่ว่างแล้วอะดิ อยากให้พี่นิกกี้มีรายการตลกสักอันครับ อย่างโอฮาน่ามีรายการตลก ถ้ายอดเยอะต้องรุ่นใหญ่อ่าโปรเจกต์เสื้อเมื่อไหร่ เสื้อนี่รอนะครับต้นเดือนนะครับต้นเดือนแล้วรับคนขับรถไหม ต้องถามพี่นิกกี้เลยครับอันนี้ คนดู TikTok อยู่ตรงช่วงนี้สำหรับร่างนิกกี้ต้องไปมามาสิเออว่ะ ไม่ดีแต่พี่เบียร์เขาบอกว่า พี่เบียร์เขาบอกว่าเอาชีวิตชีวิตกลางวันนะเอ้ยกลางวันเขาเปย์ใครบ้างปะ พี่เคยพี่เคยเห็นพี่เบียร์เปย์กลางวันปะ
อะไร
พี่เคยเห็นพี่เบียร์เปย์กลางวันปะ
ไม่เคย
เออเขาไม่เขาไม่ค่อยเปย์นะพี่ไปติดตามได้นะครับอินสตาแกรมนะครับ พานิกกี้ไปกินขนมจีนแม่มาลาพี่เท่งอ่า เปย์ทุกคน ตอนนี้ร่างพี่เบียร์หนักกว่าพี่นิกกี้ <laughs> <laughs> ฝนตกไหมฝนฝนตกกับผิวฝนตกครับ ลอยทั้งวันพี่เบียร์ เคยช่วงบ่ายมีมีกลางวันก็มีกลางวันนี่แหละอยู่นี่อยู่นี่บินกลางวันเลยอ่ะทั้งวันเข้าออกห้องสาวๆเขาเรียกว่าไหมช่วงที่แบบว่า พักกินข้าวไงต้องรีแลกซ์ก็จะปะ ให้เป็นโนออกแบบเสื้อ เดี๋ยวค่อยว่ากันตัวอื่นนะครับ ถ้ายอดยอดยอดชุดนี้ออกมาดีก็ อาจจะมีชุดต่อไปนะครับ ไปกินกันกินแล้วขนมจีนร้านแม่เป็นโนกินแล้วนี่ผมกินแล้วพี่นิกกี้ก็กินแล้ว พี่วลิก็กินแล้ว พี่แกจะอัพเวล ถ่ายปีเตอร์แบ็กแมนหน่อยอะไรกันเนี่ย จังหวะที่ผือไง อ๋อ ไปถ่ายในบ้านนะนะ เปิดสองเสื้ออย่างเงี้ยยังครับยังยังเดี๋ยวถ้าพี่ๆ เดี๋ยวถ้าเปิดก็มีแจ้งทุกช่องทางช่องทางนั่นแหละใช่ปะล่ะ เปิดจองเสื้อยัง สวัสดีครับสี่ร้อยสามสิบ เธอทำไร แต่งหน้าเหรอ
แต่งเรียบร้อยแล้วค่ะ
ลองดูพี่บ่าวคนนี้ ชยานิ พัฒน์ ได้ ได้เดี๋ยวผมดู สวัสดีครับน้องบ่าวสวัสดีเตยมาสวัสดีพี่ๆก่อนเร็ว ปั้นเตยแล้วไม่ปั้นแล้วคนอื่น นี่เร็ว
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเตยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าขู่คนดูดิคนดูอยู่ตั้งสี่ร้อยอะ
ฮะ
เอามีดมาขู่เฉย
สวัสดี ค่ะ
เตยน่ารักครับถ้าเตยถ้าเตยหายไปเนี่ยไปตามได้ที่สนามบอล อุ้ยตามไม่ได้แล้วดิช่วงนี้ ช่วงนี้ตามไม่ได้เลยดิเฮ้ยผอมลง
จริงเหรอ
นี่ เอฟ ซี บอกเตยผอมลง พี่เบียร์สวัสดีครับนี่ไงเวลสามแปดมาแล้วเนี่ย
ใช่ พี่เปียวสวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นน้องฝึกงานอีกคนนึงนะครับ เอาเข้ามาทั้งพี่เบียร์พี่นิกกี้เลย <laughs> อันนี้เป็นน้องฝึกงานอีกคนนะครับ แต่คนนี้ ผู้ติดตามเขาเยอะแล้วเท่าไหร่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 บอกไปเท่าไหร่
โอ้ย สามร้อยค่ะ
เป็นแสนเอ้าแฟนเตะบอลเลยเตย
ไม่ใช่ไม่มีค่ะ
ไดน่าคือใครครับอย่าอย่าเอ่ยถึงแบบว่าคนที่ไม่อยู่ในไลฟ์นี้นะครับ พี่เบียร์เวฟสามสิบแปดปีโป้สวัสดีครับพี่ปีโป้สวัสดีครับ
ใครคือปีโป้
เอาลายแบบเสื้อมาเว้ย เดี๋ยวนะครับยังไม่ยังไม่เคาะนะครับอย่าเพิ่งรีบนะครับ แฟนอยู่ทีมไหนแล้วรอนี่ตัวรอพี่แบงค์ รอดูชื่อ กะลากิ๊กนะกะลากิ๊กคือใครอ่ะ ต้องแลกมือถือกันไหม โอ้ถ้าแลกนี่น่าจะอ่าเสี่ยงนะ
<laughs>
ใครเสี่ยงเนี่ยเตยสวยจุง
ไม่
อยากดูมีด
ไม่มีค่ะ
มีดพกเก็บไว้แล้วครับพับเก็บไว้แล้ว แว่นใครวะ แว่นใครวะ
โหแอกเลยพี่หิน
แว่นใครวะแว่นพินิกกี้เหรอ ไม่ใช่ แว่นพิเคิลปะ
แล้วพี่ขึ้นไปไหนอ่ะ
จอดรถวะ เตยเรียนจบยัง
เรียน ใกล้จะจบแล้วค่ะ ปีเดียว
รุ่นใหญ่ อย่าให้พ่อเป็นโน น้องบ่าวงอนงอนติซ่าติซ่าคือใครอ่ะติดรอแล้ว ไม่ไม่ไม่รู้แว่นใครผมยืมยืมมาใส่ เตย
ใส่ไปก่อนแล้วแอคด้วยเนี่ยแล้วแอคแล้วแอคทำไมอ่ะ
เตย เตยพกมีดทำไม เอฟ ซี ถาม
หนูไม่ได้โพกนะคะ
ไปติดตามเตยกันเยอะๆนะครับบางคนอาจจะยังไม่เคยติดตามนะครับชื่ออะไรวะ
ใช่
มิเตย
มีเตยค่ะ
คนดูเยอะมากเออผมก็งงคนดูเยอะ อย่าอย่าคอมเมนต์ถึงบุคคลที่สามนะครับเพราะตอนนี้มีอยู่สามคนมีพี่วลิศมีเตยมีผมนะครับ ทานข้าวยังยังไม่ได้ทานครับ
ใส่แว่นทำไมอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้แว่นใครผมก็เอามาใส่
แว่นพี่นิกกี้
ใช่เหรอ มาไม่ใส่ละ แต่สวยนะ แต่สวยดิ
ใช่แว่นพี่นิกกี้
อยากเห็นพี่นิกกี้ใส่สูท ลอง พี เค ขำๆไหม
จะหล่อดิใส่สูท
ใช่เหมือนพี่เบียร์เอาสูทมาให้ด้วยนะ ไม่หน่อยเหรอไม่พูดหน่อยเหรอ
ฮะ
ไม่พูดหน่อยเหรอ
หนูอ่านมองไม่เห็นอะ สวัสดีค่ะ พี่พี่ สี่ร้อยสามสิบคนดูนะคะ
เออคนดูเยอะ
อุ้ยหนูทำผมทรงนี้เหมือนไหมวะแต่ร้อนอะ อยู่นี่แหละ
เหมือนใคร
เหมือนใคร
ให้เตยนั่งเก้าอี้อะไปเตยนั่งนั่ง
เออเนี่ยพี่หินนะเห็นไหมพี่หินน่ะนั่งอยู่พี่หินนั่งอยู่แบบไม่ยอมให้เอาค่ะ
ไปพี่ไปกินน้ำก่อน เอาน้ำปะ
นี่ ยึดค่ะยึด คลองคลองที่นั่งพี่หินค่ะ ไม่ขายเจอแล้วทั้งสอ๋อ ยังค่ะยังยังยังเช้าอยู่ค่ะ สุภาพบุรุษ
น้ำจะหมดแล้วเนี่ย
พี่หินมาแปลเพลงอันนี้ให้หน่อยดี
เพลงอะไร
เขาบอกว่าอะไรวะ
อ๋อที่เตยเล่นเมื่อคืนนะนะ
ใช่ ใช่ มันแปลว่าอะไรยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ มันชื่อว่าเพลงอะไรนะจำไม่ได้ แช่งเหรอแช่ง
แฉง
แฉง เหรอแฉงพี่ๆรู้ไหมคะว่ามันแปลว่าอะไร
เฮ้ยเตยทำยอดหน่อยหายไปสี่สิบคนเลย
อุ้ยอุ้ยพี่พี่อย่าอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
ขวาเคาะหน้าจอหน่อยนะครับ
อันนี้ป่ะ
พี่เบียร์ไปลง story เป็นพี่นิกกี้แล้ว
อ๋อยี่สิบหกล้านเหรอใช่เหรอใช่เพลงนี้เหรอ
พี่เบียร์น่ะกำลังเดินทางวะ เราไปเอากล้องมาปะ เพื่อลิ
ขอจนจอจะแตกแล้วครับ วันนี้พี่นิกกี้หล่อพี่นิกกี้หล่อทุกวันค่ะ ใช่เพลงนี้ป่ะ
วันนี้แจ้งแจ้งไงเตือนแล้วเรายัง
หรอ
ไม่ใช่คนละเพลงเขาเปิดใน TikTok
มันมีแค่ใน TikTok เหรอ เอาก็อ๋อเพลงนี้ไอ้ นี่ เราต้องเราต้องทำยังไง
มาแล้วครับสวัสดีครับพี่เบ้สวัสดีครับ
พี่เบียร์มาแล้วค่ะพี่เบียร์มาแล้วพี่เบียร์มาแล้ว
อยู่ข้างบนครับพี่ทำอะไรอยู่ไม่รู้เลยครับ
พี่เบียร์สวัสดีค่ะ
เพื่อดีครับ
ทำอะไรไลฟ์อยู่วะ
อะไรอยู่พี่
ใช่ค่ะ <laughs> พี่เบียร์มาค่ะ
อุ๊ยคนเยอะนะ
นี่ วันนี้เป็นใครครับ
ฮะ
วันนี้ไม่ใช่พี่เบียร์พี่นิกกี้
อ๋อพี่นิกกี้ อ๋อเออนี่สินี่สไตล์พี่นิกกี้สไตล์
เออ FC ครับ เดี๋ยว ไอ ไอน้องบ่าวไปถ่ายงานป่ะ
ครับครับไปไปครับพี่
เป็นมันเหนื่อยเลย
เก็บรายละเอียดดีซะด้วย
น้องเบ้าน้องเบ้าอย่างนี้วะ
น้องบ้าว
อยู่ไหนญี่ปุ่นเหรอ
อยู่ข้างบนครับพี่ชั้นสาม
ความ
แรงตายหน่อย
ความมาจะมาแล้วโอเค เอฟ ซี เดี๋ยวอีกห้านาทีจะไปแล้ว เพราะพี่เบียร์มาแล้ว
ติดอ่างมาเลย
อ๋อ คือพี่เบียร์เริ่มจากนี่แล้วเราเริ่มจากใบหยกปะล่ะใช่ปะ
แรงตายหน่อย
ทำอะไรอ่ะ
อยากลองดู
ทำอะไรวะ
เล่นยังไง
อ๋อ
เดี๋ยว
เออ
อุ๊ย
เพลงนี้เท่ผมชอบ
สวัสดีครับ FC ก็เดี๋ยววันนี้จะออกไปถ่ายโอโอนะแล้วก็
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอพี่ นิกกี้ลงมานะคะ
ไปต้องแล้ว
ขอให้วันนี้วันนี้ค่ะ
โอ้
อันนี้แว่นแว่นแว่นพี่นิกกี้
ไอ้บ้าบ้าบ้า
อันนี้แว่นพี่นิกกี้
เออ
เดี๋ยวแป๊บ
ไม่พี่ต้องหันแบบนี้ก่อนปึ๊บแล้วหันกลับมา
อ่ะโอเคโอเค
คือหันข้างก่อน
เนี่ยเหรอ
เออแล้วก็
แอค ไซแอคสนะหวัดดีประกายฟ้าหวัดดีประกายอุ๊ยหวัดดีประกายฟ้า
เออนั่นแหละ เดี๋ยวพี่เบียร์
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ไอ้บ่ามันต้องไอ้นี่ว่ะ
เดี๋ยวคืนนี้เขาไปครับ
มันต้องแบบมันต้องไม่เห็น ไม่เห็นขา
ไม่เขาเราที่
ไม่เห็นขา
เออ
หนูแอคหนูแอคซะหน่อย หน้าน้องเตยหวานมาก
สนุกแน่เทปนี้
ขอชื่อต๊อกตอก
เออ
มิเตยค่ะ วิฟิลเตอร์หลุด พี่เฉยพี่แปมสวัสดีค่ะ
เออ
นี่นะคะมันสามารถเอาให้ดูได้ไหมอะ
แต่พี่บอกพี่นิกกี้อะไรวะ